อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ก็คงจะเลี้ยงต่อไม่ได้นะครับสำหรับจุดไหนที่เป็นสีน้ำตาลมันจะขาดนะครับ คือตั๊กแตนจะกัดขาดหมดเลยเนี่ยครับก้นมันก็ไปหมดแล้วครับ เห็นไหมรูใหญ่มากเห็นไหมครับนี่ครับ ก้นไปหมดเลยนะครับนี่ตามรอยเย็บ ผมก็เลยใช้ มุ้งสีฟ้าเนี่ยนะครับมา สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์ก็อยู่บนดาดฟ้าที่เลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาดูกระชังตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่พ่อพงษ์เลี้ยงมาได้1ชุดนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตั๊กแตนบนดาดฟ้าของพ่อพงษ์นะครับ ก็การเลี้ยงตั๊กแตนปัญหาที่เราพบเราเจอ บางครั้งเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปด้วยนะครับ ท่านผู้ชมเรามาดูนะครับ คอกตั๊กแตนนะครับ กระชังนี้นะครับ ผม เลี้ยงมาได้1ชุดนะครับเพิ่งเก็บไข่แล้วก็เก็บตัว ออกได้2วันนะครับท่านผู้ชม เป็นกระชังขนาด1 คูณ 1.5 เมตรนะครับ นี่ครับ กระชังนะครับ ก็คงจะเลี้ยงต่อไม่ได้นะครับสำหรับกระชังนี้นะครับ เพราะว่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยผมเย็บนะครับเย็บเป็นรูเยอะมาก จุดไหนที่เป็นสีน้ำตาลมันจะขาดนะครับ คือตั๊กแตนจะกัดขาดหมดเลย เนี่ยครับ นี่ ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะมีรูขาดอย่างเงี้ยครับ เยอะมากนะครับ รอบๆ อันนี้ผมก็เย็บช่วงที่กำลังวางไข่นะครับ แต่คราวนี้หลังจากเก็บตัวเสร็จแล้วมันเย็บไม่ไหวรูมันเยอะเกินนะครับนี่ครับ ถ้าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมีปัญหาเหมือนผมไหม นะครับ ผมก็จะมีปัญหานี้นะครับ นี่ครับ เห็นรูไหมครับเนี่ย รูขาดนะครับ ตามพื้นนี่รูขาดหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ กระชังนี้ก็คงเลี้ยงต่อไม่ได้นะครับ ก็ ส่วนกระชังนี้ผมเลี้ยงผมก็ใส่ไข่1ขีดนะครับ ใส่ไข่1ขีดก็เก็บตัวขายก็ไม่พอค่ากระชังนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ ส่วนกระชัง นี้นะครับ กระชังนี้ก็ซื้อมาก่อนกระชังนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเลี้ยงได้ อันนี้เข้าชุดที่2แล้วนะครับ อันนี้ พอผมเก็บชุดแรกแล้วก็ชุดที่2ผมก็เลี้ยงต่อนะครับ กระชังนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม2คูณ3เมตรนะครับ2คูณ3เมตรนะครับ เป็นกระชังบกข้างล่างเป็นพลาสติกนะครับ ยังสภาพโอเคอยู่นะครับ ดีมากนะครับ ยังไม่มีรั่วยังไม่มีรูขาดอะไรเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่า ผมก็ทำนะครับ เพื่อว่าป้องกันปัญหานะครับ ก็คือป้องกันว่าอนาคตข้างหน้า ถ้ามันมีรูแบบนี้ครับ ถ้าเป็นจุดสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ผมก็กลัวตั๊กแตนมากัดขาดเหมือนกับกระชังอันนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีสีน้ำตาลเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ที่ตามจุดเนี่ยอาจจะเป็นคราบของ ตั๊กแตนนะครับ ที่อาจจะวางไข่นะครับ แล้วเอาก้นอะไรมาทิ่มอย่างที่หลายๆคนบอก ผมก็ได้ใช้ ผ้านะครับดางสีเขียว สีฟ้านะครับ นี่ครับ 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 เป็นตาข่ายสีฟ้าเนี่ยนะครับ วางรอบเลยอีกหนึ่งชั้นนะครับนี่ครับรอบกระชังเลยนะครับนี่ครับวางอีกหนึ่งชั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ตั๊กแตนไปเกาะ มาเกาะเนี่ยตามผนังของกระชังหลักเราเนี่ยนะครับ สีขาวเนี่ยนะครับ แทนที่มันจะมาเกาะตรงนี้แล้วมันจะเพิ่มคราบแล้วทำให้ตั๊กแตนมากัดนะครับ กระชังเรา อย่างเงี้ยครับ เราก็มาเพิ่มโดยนี่ครับ ใช้ ตะข่ายสีฟ้านี่แหละนะครับ ที่เรามีราคาถูกๆนะครับ ไม่ราคาไม่แพงนะครับ เป็นม้วนมา แล้วก็เอามาวางเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย วางรอบเพื่อให้ตั๊กแตนเกาะนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองนะครับ ชุดแรกเราก็เก็บไปแล้ว นะครับตั๊กแตนเราก็สามารถใช้กระชังอันเก่าเนี่ย นะครับ เลี้ยงได้ครับ นี่ครับ ส่วนกระชังอันนี้นะครับ เป็นกระชังใหม่นะครับ ใหม่เพิ่งเลี้ยงชุดแรกนะครับ แต่ว่าก็เป็นกระชังรุ่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นเดียวกัน เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็ เริ่ม เลี้ยง ชุดแรกนะครับ ก็ ใช้ผ้าสีฟ้าตะข่ายสีฟ้าเนี่ยวางด้านในเหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกันมันขาดเพื่อตั๊กแตนมาเกาะแบบเนี้ย เวลามันวางไข่แล้วมันมาเกาะแล้วก็อาจจะทำให้มี คราบเกิดขึ้นแล้วมันก็จะเอาก้นมาทิ่มนะครับทำให้มันขาดเหมือนกระชังอันนี้ นะครับ อันนี้นี่ก็คือขาดหมดเลย อันนี้เลี้ยงต่อไม่ได้นะครับ ผมปะ แล้วก็ปะไม่ได้เนี่ยดูก้นมันก็ไปหมดแล้วครับ เห็นไหมรูใหญ่มากเห็นไหมครับนี่ครับ ก้นไปหมดเลยนะครับ นี่ตามรอยเย็บ นี่ครับ ขาดหมดนะครับ เดี๋ยวก็คงเอาออกนะครับวันนี้ผมก็จะกางอีกกระชังหนึ่งนะครับเป็นกระชังรุ่นนี้นะครับ 2x3 เนี่ยนะครับที่ผมสั่งมาไว้ผมก็จะกางแทนตัวนี้เลยจะเอาตัวนี้ออกนะครับจะเอาตัวนี้ออก นะครับ อันนี้นี่ก็ เป็นกระชัง ที่ผมเลี้ยงชุดแรกนะครับตอนนี้ตั๊กแตนก็ได้20 วันแล้วครับ20 กว่าวันเริ่มมีปีกแล้วนะครับบางตัวก็เริ่มมีปีกแล้ว นี่นะครับผมก็ แก้ปัญหานะครับ โดยที่ไม่อยากให้ตั๊กแตนมาเกาะตามข้างเยอะไป ตามข้างเนี่ยกระชังอันเนี้ยสีขาวเนี่ยนะครับผมก็ เอาตะข่ายสีฟ้าเห็นไหมครับนี่ครับ มา ห้อยรอบเลยนะครับเพื่อให้ตั๊กแตนเกาะ แทนที่มันจะเกาะที่ กระชังสีขาวมันก็มาเกาะกระชังสีฟ้าแทนเวลาลอกคราบเวลามันมาพักผ่อนอย่างเงี้ยครับนี่ครับมันก็จะลด การที่ว่ามันจะมาเกาะแบบนี้นะครับนี่ครับมันก็ลดอัตราแบบนี้ลงไปแล้วก็การที่มันจะมากัดกระชังสีขาวเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีช่วงที่มันวางไข่มันก็จะเอาก้นมาเกาะ แล้วก็มันจะมีคราบแล้วก็จะเป็นนั่นแหละจุดที่เริ่มมีคราบนั่นแหละครับตั๊กแตนมันจะเริ่มกัดตรงนั้น ผมก็เลยใช้ มุ้งสีฟ้าเนี่ยนะครับ มา วางรอบๆนะครับตะข่ายสีฟ้าเนี่ยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะกางกระชังอีกกระชังหนึ่งนะครับเอากระชังรุ่นนี้เลยนะครับ นี่ครับ มากางนะครับจะเอาตัวนี้ออกเพราะตัวนี้เนี่ยก็เลี้ยงต่อไม่ได้แล้วเลี้ยงได้แค่ ชุดเดียว ก็จบกันนะครับแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็มารีวิวให้กับFC ทุกท่านที่ติดตามพ่อพงษ์ได้เห็นกันว่า อันไหนที่เราใช้แล้วมันคุ้มค่านะครับก็ให้เลือกเอานะครับเลือกดูนะครับคุณภาพของมุ้ง นะครับหรือว่ากระชังที่เราจะใช้เลี้ยงเนี่ยนะครับเพราะว่าทุกคนการเลี้ยงตั๊กแตนเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งราคาไข่เงี้ยก็ ขายไม่ค่อยได้นะครับเรื่องไข่นะครับส่วนตัวเนี่ยที่พ่อพงเนี่ยยังไม่พอขายนะครับก็คือเวลาเราผลิตได้เนี่ยก็มีคนมาถามซื้อเรื่อยๆนะครับก็ไม่พอขาย ส่วนไข่เนี่ยนะครับก็เราก็เลี้ยงแล้วเราก็ผลิตเองเพื่อจะเลี้ยงในชุดต่อไปนะครับ ก็คงจะ เป็นแนวนั้นฉะนั้นการลดต้นทุนก็คือเรื่องนี้แหละครับคอกตั๊กแตนนี่แหละนะครับถ้าเราได้ตั๊กแตนที่คอกตั๊กแตนที่มีคุณภาพเราก็ใช้เลี้ยงหลายรอบเราก็จะลดต้นทุนนะครับเราก็จะคืนกำไรเรา คืนทุนเราได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกางกระชังอีกนะครับ บริเวณนี้นะครับ อีกหนึ่งกระชังเพิ่มนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ